B2740S เข้าใหม่ใช้งานแค่ 200 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยค่ะ ล้างเสร็จปุ๊บเอามารีวิวปั๊บยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นสีเดิมทั้งคันดูเลยจ้า รถสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ สีเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะ 200 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ราคาเพียงแค่ 279,000 บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า ตัวตัดหญ้าแล้วก็โครงกันอ้อยแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวโรตารี่ก็ได้นะจ๊ะ นี่เลยอ่ะไปดูสภาพรอบๆคันกันนะคะ สีสันใบเดิมสีเดิมทั้งคันนะจ๊ะ สีเดิมมาก รถสวยมากดูเลยจ้ะ นี่เลยจ้า ราคาย่อมเยาวนะจ๊ะ สติกเกอร์ยังติดแบบครบสมบูรณ์แบบนี้ สีสวยแบบนี้นะจ๊ะ สีเดิมทั้งหมดจ้ะ นี่เลย สีตัวรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดเลย นี่แค่ล้างแล้วก็เอามาจอดทำรีวิว ยางดอกยางยังสูงยังสวยอยู่สีน็อตสีเดิมทั้งหมดนะคะ นี่เลยค่ะ รอยมาร์กจากวิศวกรโรงงานยังอยู่ครบ เราไปดูห้องผู้โดยสารนะคะ นี่จ้า ตัวเบาะนะคะ เบาะเดิมนะคะ เบาะเดิมเบาะแท้จากโรงงานนะคะ นี่ใหม่หมดนะจ๊ะ นี่เลย ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ครบชั่วโมงการทำงาน 284 ชั่วโมงเท่านั้นเองจ้า นี่เลยค่ะ ยางหลังนะคะ ยางหลัง ดอกยางยังสูงยังสวยอยู่จ้ะ 200 ชั่วโมงไม้แท้ไม่โกงนะจ๊ะ คืออันเนี้ยแค่ล้างแล้วก็มาทำรีวิวเลย สีน็อตสียังสวยอยู่เลยไม่แทบจะไม่มีสนิมเลยค่ะ หากลูกค้าต้องการนะคะ ตัวนี้ 0634539224 สีข้างหลังเนี่ยยังไม่ค่อยมีสนิมเลยค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่พูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะ 0634539224 ไม่สะดวกเดินทางสามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ โดยการวิดีโอคอลมาดูรถดูหน้าร้าน ว่าเราไม่ใช่มิจฉาชีพ ชื่อบัญชีในการโอนจองมัดจำนะคะ ชื่อบัญชีพูนเสมอแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ 279,000 บาท 200 ชั่วโมง ใบดันดินหน้าและตัวตัดหญ้า แล้วก็โครงกันอ้อยแบบนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า